วันนี้กุ้งก็พามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆกับ ต้นไม้สวยมากค่ะ แสงประมาณ แปดโมงกว่าๆนะคะ สวยมากๆค่ะ ที่กุ้งถ่ายอยู่นี้นะคะ อยู่ถ้าเรามาจากพิษณุโลกค่ะ อยู่ก่อนถึงตลาดทรัพย์ไพรวัลย์เพียงไม่กี่โลนะคะ ประมาณห้ากิโลค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เนินเขานะคะ ที่ปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ ด้านหน้าเขาก็จะมีสตรอเบอรี่จำหน่ายนะคะ เป็นสตรอเบอรี่สดค่ะ ค่าเข้านะคะ มาถ่ายรูปนะคะ มาเก็บภาพสวยๆ คนละสี่สิบบาทค่ะ ดอกไม้สวยมากนะคะ ปีใหม่ใครยังไม่รู้จะไปไหนนะคะ แวะมาเที่ยวกันเลยค่ะ พิษณุโลกมีที่ที่เที่ยวเยอะนะคะ ใครที่ชอบแนวธรรมชาติก็ขึ้นมาเลยค่ะ ต่อจากพิษณุโลกก็จะเป็นเขาค้อนะคะ ไม่อยู่ไม่ไกลกันเลยนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวเขาค้ออยากจะกลับมาเที่ยวโซนพิษณุโลกก็มีค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะ สวยๆเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นทิวเขานะคะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube ให้กุ้งด้วยนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่ก็เริ่มเก็บได้แล้วค่ะ เลยจากพิษณุโลกขึ้นไปนิดเดียวนะคะ ก็จะติดกับหมู่บ้านห้วยทรายเหนือค่ะ ก็จะมีสถานที่ที่ เขาเปิดให้เก็บสตรอเบอรี่สดๆนะคะ เก็บเสร็จก็ชั่งกิโลแล้วก็กินสดๆตรงนั้นได้เลยค่ะ ช่วงนี้ตอนเช้าก็อากาศหนาวเลยนะคะ ตอนนี้กุ้งก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลยนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ทำงานมาทั้งปีแล้วนะคะ ก็หาเวลารีแลกซ์กันบ้างนะคะ คลิปภาพบรรยากาศความสุขค่ะ แต่คลิปนี้กุ้งบายบายและลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ